สวัสดีครับกับผมนายสวัสดิ์ ธีรานุสรณ์ ครูโรงเรียนพะเยาวิทยาคมอำเภอจุนจังหวัดพะเยา สำเร็จการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เอกดนตรีศึกษา ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนอยู่ที่โรงเรียนพะเยาวิทยาคมจังหวัดพะเยา อันที่จริงในเรื่องของการกระทำคุณงามความดีนั้นข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาตั้งแต่อยู่ในวัยเยาว์โดยได้รับคำสั่งสอนจากคุณพ่อคุณแม่จากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือให้เน้นในเรื่องของความสำคัญในการทำคุณงามความดีเพื่อชุมชนท้องถิ่นสังคมซึ่งตัวเองก็ได้ปฏิบัติสืบเนื่องมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานตั้งแต่ครั้งเมื่อเป็นเด็กโดยจะเห็นได้จากในช่วงของการเป็นเด็กนั้นจะมีภาวะของความเป็นผู้นำให้กับสถานศึกษาให้กับโรงเรียนให้กับท้องถิ่นมาโดยตลอดและประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆตลอดจนถึงสถาบันการศึกษาที่ตนเองได้ศึกษามาในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา ผลงานด้านกิจกรรมการส่งเสริมด้านดนตรีของข้าพเจ้า เมื่อเรียนจบเข้าสู่การเป็นครูโดยสมบูรณ์แบบข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างทุ่มเทเสียสละจิตอาสาในการสั่งสอนลูกศิษย์ของตนเองและลูกศิษย์ของโรงเรียนอื่นๆให้เป็นผู้มีสุนทรียะด้านดนตรี ผลงานด้านพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสั่งสอน อย่างมั่นคง ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ลูกหา ตลอดจนถึงผู้ใกล้ชิด นอกจากนี้แล้วข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชน ได้เข้ามาใส่ใจด้านพระพุทธศาสนา จนกระทั่งตัวเองได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาได้รับรางวัลจากสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้แล้วทำหน้าที่เป็นพิธีกร วิทยากร คณะทำงาน ผู้ให้การสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา ผลงานด้านยาเสพติด ตั้งแต่ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาสู่หน้าที่ของการเป็นครู ได้มีอุดมการณ์ตั้งมั่นที่จะส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนเป็นผู้ที่ห่างไกลยาเสพติด ได้รับเชิญเป็นวิทยากรด้านยาเสพติด ตลอดจนถึงการเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการต่อต้านยาเสพติดในระดับจังหวัดและเขตภาคเหนือ เมื่อครั้งที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าเป็นเครือข่ายหลักของภาคเหนือในการสร้างเครือข่ายครูนักรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ภาคเหนือ โดยได้ขยายผลในจังหวัดเขตภาคเหนือรวมแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โรงเรียน เพื่อที่จะส่งเสริมให้สถานศึกษาเหล่านั้นได้เป็นโรงเรียนเขตบุหรี่และยาเสพติดตามกฎหมาย ปณิธานในการทำคุณงามความดีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีอุดมการณ์ตั้งมั่นในเรื่องของปณิธานการทำความดีว่า เผยแพร่ผลงาน บริการชุมชน สร้างคนให้มีสุนทรียะ เผยแพร่ผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและในระดับนานาชาติ